สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดทอดไก่เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้ะไก่เนาะ หมักไก่ไว้ก็เลยสิมาเฮ็ดกินละจ้าบาดนี้ พี่น้องกินข้าวไปเนาะจ้า ใครบ่คันได้กินข้าวก็มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าหมักไก่ไว้เนาะ ก็เลยสิอั่น ก็เลยสิเฮ็ดกินละจ้าบาดนี้ หมักใส่อั่นตำกระเทียมละจ้าพี่น้อง ผงชูรส หมักน้ำมันหอย ทำกินคนเดียวจ้าวันนี้ รสชาติก็บ่คืออาหารไทยเราดอกจ้าพี่น้อง เพราะว่าส่วนผสมนี่มัน ซอสหรือว่าอิหยังที่ปรุงนั่น มันเป็นซอสบ้านเขาเนาะจ้าเนาะ แต่ว่าก็แซ่บอยู่ ทำกับข้าวแล้วจ้าวันนี้ หุงข้าวสวยร้อนๆ กินกับทอดไก่เนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่มาพุ่นละจ้าพี่น้องจั่งสิได้ไปอั่นสอนกุ้ง จั่งสิได้ไปสอนกุ้ง สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ว่าได้บ่ได้เนาะ เอามีดสักๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง ได้สุกไวๆ หมักใส่น้ำโซดาเด้อจ้า แล้วก็เอาเบียร์ใส่จักหน่อยพี่น้อง น้ำตาลใส่นิดนึง แล้วก็เกลือ แล้วก็ซอสบ้านเขา แต่ว่าเขาเอิ้นอิหยังดอก เครื่องบ้านเขานั่นล่ะ หมักไว้ประมาณสามสิบนาทีนี่ล่ะจ้า ให้มันนุ่ม ผู้ใดอยากได้นุ่มโดนก็คือเอาไก่ไว้โดนๆเนาะ ไว้เป็นมื้อก็มีห่าลางคน หมักใส่น้ำโซดาเนาะจ้าเนาะ เทเบียร์ใส่นำผู้ใดมีไวน์แดงก็เทไวน์แดงใส่พร้อม แล้วก็ตามด้วยพริกไทยนะจ๊ะพี่น้องจ้า ตามด้วยพริกไทยเด้อจ้ะพี่น้อง สูตร สูตรคิมมี่ชาแนลบ่คือบ้านเพิ่น <laughs> สูตรขี้เดาติพี่น้อง กินผู้เดียวดอกเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดตามที่เจ้าของชอบเจ้าของมักนี่ล่ะ มักสูตรใดก็จัดไปสูตรนั่นล่ะ <laughs> กินข้าวแล้วก็สิได้ย่างออกไปเดินเล่นล่ะจ้ะ สิไปเอาหมา อยู่ข้างบ้านหมาอีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆ พอดีญาติอั่นพี่น้องพ่อใหญ่โทรมาว่าอั่น มาเอาหมาไปย่างเป็นหมู่ย่างเล่นว่าซั้น ตารักตารักพันธุ์บีเกิลพี่น้อง หมาพันธุ์บีเกิล แต่ว่าตัวใหญ่ๆนั่นบายบ่ได้ดอกจ้ะ ตัวใหญ่น่ะบายบ่ได้เลย จับบ่ได้เลย ย้านบ่แม่นหยังดอก ตั้งแต่หดสวนมันก็เหลียวเบิ่ง แต่ว่าตัวน้อยๆนั่นบ่เป็นหยัง สบาย อืม ทอดไก่อันชิ้นเดียวนี่กินได้สองคาบพู้นเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ากินผู้เดียวจ้ะ ไก่อั่นก็ชิ้นใหญ่คักอยู่ ไก่ก็ได้ อันนี้เฮ็ดเผื่อยามมื้อแลงนำล่ะจ้า เพราะว่าจั่งบ่ได้เฮ็ดรำไรเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้อั่นก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าแต่ละมื้อกินหยังเนาะพี่น้องเนาะ อาหารสิคือบ้านเราบ่ก็บ่คือล่ะจ้าพี่น้อง เรามาบ้านเขาก็ลองกินอาหารบ้านเขาเบิ่งว่ามันสิถูกปากบ่เนาะ เราก็เฮ็ดกินไปซั้นล่ะ คันอยากกินอาหารไทยก็ย่างออกไปสั่งจ้ะ ก็มีอยู่อาหารรสชาติบ้าน บ้านนั้น เรานั่น อาหารไทยนั่น ร้านอาหารไทยก็รสชาติก็คือจั่งบ้านเราน่ะจ้ะ แต่ว่าก็พอเฮ็ดกินได้ก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ สิได้ประหยัดเงินเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อ สุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ขอบคุณอั่นพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า สวัสดีจ้า